อันดับแรกเลยนะครับ พี่เปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยก่อนนะครับ พี่เข้าที่ด้านบนมันจะมีคำว่า Other ตรงนี้นะครับ พี่คลิกเลยครับ Language แล้วก็มาที่ภาษาไทยครับ อ่า ทุกอย่างทุกฟังก์ชันเป็นไทยหมดแล้วนะครับ จากนั้นในกรณีของพี่เนี่ยนะครับ พิมพ์บาร์โค้ดไม่ชัดไม่ตรงนะครับ อย่างนี้ฮะ ดูที่การตั้งค่าเครื่องพิมพ์นี่ครับ มีกรอบหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมา พี่ดูที่ความเข้มครับผม นะครับ ผมเลี้ยง balance กันอยู่ที่สิบถึงสิบสองนะครับ ที่จะใช้ด้วยความเร็วสี่นะครับ ถ้าความเร็วสามเนี่ยรบกวนลงมาอาจอาจจะใช้ได้แค่สิบไม่เกินสิบเอ็ดนะครับ แต่ในกรณีของพี่เนี่ยผมรบกวนให้ใช้ความเร็วนะครับ ความความเร็วที่สี่ ความเข้มที่สิบนะครับ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับ ribbon ด้วยนะครับ ribbon wax ธรรมดาเนี่ย ก็จะใช้เป็น สิบถึงสิบสอง นะครับ แต่ถ้าเป็น premium wax ความร้อนอาจต้องเพิ่มนะครับ และสุดท้ายเลยถ้าเกิดเป็นเรซินเป็นแบบชนิดที่ว่าเป็น ribbon ที่ดีมากเนี่ย มันต้องใช้ความร้อนสูงนิดนึงอาจต้องปรับถึง สิบเจ็ด หรือ สิบแปด นะครับ เพื่อให้ข้อความคมคมชัดนะครับ ด้วยความเร็วสี่ตรงนี้นะครับผมนะฮะ ต่อไปนะครับผม setting ทุกอย่างไม่แน่ไม่แน่ใจว่าว่าพี่ทราบแล้วหรือยังนะครับ ก็คือต้องตั้งเป็นถ่ายโอนความร้อนนะครับผมถ้าเกิดเราใช้ ribbon นะครับ ถ้าแล้วก็ความตรงตรงตำแหน่งฉีกเนี่ยจะตั้งเป็น สิบสอง นะครับ ผมจะได้พอดีกับเหล็กที่ใช้ฉีกตรงด้านหน้าของเครื่องนะครับ อ่ะพอตั้งดังนี้ได้แล้วเนี่ยกดบันทึกครับ อ่ะกดบันทึกไปนะครับ หน้าต่างก็จะดับไปนะครับ คราวนี้ นะครับผมในกรณีของพี่เมื่อกี้ดูแล้วเนี่ยข้อความนะครับมาที่ฟังก์ชันข้อความ เราจะใช้ข้อความหน้าต่าง นะครับ ข้อความหน้าต่างนี้นะครับ ผมถ้าใช้อันนี้จะออกเป็นภาษาต่างดาว ใช้เป็นหน้าต่างตรงนี้นะครับ คลิกที่ฟังก์ชันแล้วก็มาคลิกที่แบบนะครับ อ่า คราวนี้หน้าตาหน้าตาอ่าหน้าตาของ หน้าต่างจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งต่างจากของพี่นะครับ ผม สมมุติผมใส่คำว่าสวัสดี นะครับ ผมกดตกลงมันจะเป็นสวัสดีแบบนี้ นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดสมมุติพี่ออกแบบแล้วรู้สึกว่ามันมองไม่ชัดมันเล็กพี่มองทางมุมขวาล่างตรงนี้ครับ จะมีบวกกับลบตรงนี้นะครับ พี่กดคลิกเมาส์นะครับ เมาส์คลิกซ้ายค้างนะครับ แล้วก็ลากมาที่สุดที่บวกมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่า อ่ามันใหญ่ขึ้นเฉพาะเหมือนเราเราเป็นการซูมเฉยๆ ไม่มีผลอะไรกับสติกเกอร์นะครับ ให้เราออกแบบง่ายๆเฉยๆนะครับ อ่าโอเคเรามาดูตรงเนื้อหากันต่อนะครับ ตรงนี้เราได้สวัสดีแล้วนะครับ ผม ยืดหดขยายนะครับ ให้ได้ส่วนนะครับ และที่สำคัญพี่เห็นตรงจุดสีดำทั้งหมด แปด จุดนี้ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รอบข้อความหรือรอบบาร์โค้ดนะครับ อ่านี่ผมสาธิตก่อนนะครับ นะครับ รอบบาร์โค้ดนะครับ จุดสีดำทั้งหมดนี้ห้ามอยู่อย่างนี้นะครับ ห้าม รับสายตา หลบสายตาหรือว่าชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากจนเกินไปจนลักษณะคล้ายๆแบบนี้ฮะ มันจะต้องอยู่เต็มดวง ทั้งทั้งแปดจุดจะต้องอยู่ภายในกรอบของสติกเกอร์ครับ ไม่อย่างนั้นมันเครื่องมันจะฟ้องว่ามีเนื้อหาเกินออกมานะครับผมหรืออาจจะพิมพ์ข้ามดวงนะครับ มันอาจจะมันอาจจะไม่ฟ้องอาจจะยอมพิมพ์เลย แต่ว่ามันจะพิมพ์ ข้ามแถว อย่างเช่นพิมพ์หนึ่งแถวข้ามหนึ่งแถวพิมพ์หนึ่งแถวข้ามหนึ่งแถวนะครับ มันจะเปลืองนะครับผมรบกวนดูที่เนื้อหาให้ดีนะครับ ตัวจุดสีสีดำๆสีเหลืองเนี่ยจะต้องอยู่เต็ม เต็มตัวสติกเกอร์แบบนี้นะครับ อย่าหมิ่นไปแบบนี้ อย่าชิดมากแบบนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น บาร์โค้ดหรือข้อความนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่ะ โอเค ตอนนี้เราได้ บาร์โค้ดนะครับ กับข้อความและคราวนี้ผมขออธิบาย เรื่องของบาร์โค้ดเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับผม พี่ต้องทราบก่อนนะครับว่า บาร์โค้ดของพี่อ่ะจะใช้เป็นชนิดอะไรนะครับผมพี่รบกวนต้องรบกวนศึกษาเพิ่มเติม อย่างเช่นว่าลูกค้าของพี่ต้องการเป็น ชนิด สิบสาม หลัก กด refresh ดูได้ครับ ตอบ yes มันจะมีตัวอย่างตรงนี้นะครับผมอ่ะตรงนี้ตรงสัญลักษณ์เนี่ยเราต้องเลือกครับ ว่าเราจะเลือกชนิดแบบไหน เป็น สิบสาม หลัก เป็นบาร์โค้ดแปดหลัก อ่ะแบบนี้นะครับ จะมีตัวอย่างเป็นอย่างนี้ หรือว่าอ่าต้องการเป็นบาร์โค้ดที่มีอักขระภาษาอังกฤษและตัวเลขอยู่ในอยู่อยู่ในนั้นนะครับ รวมกันผสมกันอย่างเช่น ต้องเป็นอักขระภาษาอังกฤษนะครับผมภาษาไทยไม่รองรับครับ ลักษณะแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นใช้โค้ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบบนี้นะครับผมเราต้องอ่าศึกษาให้ครบถ้วนนะครับผมดูให้ดีนะครับ สมมุติเราได้แล้วกดตกลงนะครับ ย่อออกมานะครับผม นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเราใช้สติกเกอร์ดวงเล็กนะครับอ่าอย่างลักษณะของตัวอย่างเนี้ยก็คือ สามจุดสองคูณสองจุดห้า ใช้สติกเกอร์ใช้บาร์โค้ดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็มีตัวอักษรเยอะมากขนาดนี้เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอนะครับผม หมายความว่าสติกเกอร์กว้างไม่พอนะครับ บางทีมันอาจจะเกินใช้ไม่ได้ต้องจำเป็นต้องใช้อย่างอื่นจริงๆนะครับ หรือไม่พี่ก็ต้องเปลี่ยนไซส์สติกเกอร์นะครับผม แต่ถ้าเป็นลักษณะของ สิบสาม หลักนะครับ อ่ะสิบสาม หลักเนี่ยน่าน่าจะพอใส่ได้ได้ลักษณะนี้นะครับผมปรับย่อให้มันแคบลงมาตรงนี้นะครับผม อ่า นะครับผมหรือถ้าสติกเกอร์พี่ดวงใหญ่พี่ double click เข้าไปอีกรอบครับ ตรงนี้เขาจะมีความแคบอยู่ เพิ่มได้พี่เห็นตัวอย่างไหมครับอ่าแล้วเพิ่มให้มันยาวขึ้นได้ลดลงมาได้นะครับ อย่างเงี้ยมันบังคับให้ลดลงได้แค่แค่แค่สองลงไปหนึ่งไม่ได้ ก็โอเคตามนั้นนะครับ เพราะว่าเครื่องพิมพ์ของเราเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ สองร้อยสาม dot นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถแคบได้แค่นี้จริงๆนะครับผมเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมีข้อสงสัยเรื่องอื่น สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ